คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง chatmong ครับ ได้ข่าวว่าวันนี้มีรถมอไซค์มาใหม่กับชุดมาใหม่ เดี๋ยวผมขอดูชุดก่อนละกัน ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะน้อง Children of the Clouds นี่ ดูดิ เฮ้ย ชุดมันแปลกเดี๋ยวปกติมันไม่มีหน้ากากแบบนี้นะเว้ย นี่มัน The Mask Singer มันเนี่ยหน้ากากเมฆ มังกรบิน โอเค เดี๋ยวผมขอมาซื้อรถก่อนละกันนะครับ Sakura Wing Legend Future Box โอ้โหดูรถมันสวยมากเลยเว้ย รถมันสวยจริงๆ ดูมีเขาด้วย เหมือนรถแบบไอ้มดแดงอะไรเงี้ย เออผมขอซื้อคันนี้เลยละกันไม่ใช่ระบบการันตีซะด้วย มาดูกัน โอ๊ยการันตีนี้มา ไม่ชุดด้วย เฮ้ย ชุดมันเบเบไปเป้าหมายของเราไม่ได้อยู่ที่ชุด ผมขอรถแบบถาวรเลยได้ปะครั้งสุดท้ายเนี่ย เฮ้ยทำไมมันจะทุกโอ้โซพิมพ์ข้าวผมหมดหรอ ซื้อดิครับรออะไรโทษทีผมรวย เมื่อกี้ซื้อไป50กล่อง <gasps> ได้แล้วหรอ เอ้า60 วัน what the fuck เฮ้ยแต่ได้ชุดครบแล้วน้อง คิดว่าผมจะได้เลยปะผมว่าผมขอเลยแล้วกันถาวร โอ้ยสัตว์แม่งไม่ได้เชี่ยครั้งนี้เกลี้ยงเลยอะเหมาทุกชิ้นในกล่องเลยอะเดี๋ยวผมเอาชุดก่อนละกันนับมอสวันละชุดกลับมาแล้ววะโทษทีว่าพี่มันรวย ไม่ต้องสนใจนะว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ผมเมื่อคืนผมฉลองนิดหน่อย อุ้ยชุดก็เป็นระบบการันตีอะเนี่ยฉลองนิดหน่อยเสียงอะไรเป็นแปลกๆแล้วตอนนี้คือผมตื่นมาแล้วอัดคลิปเลยเว้ยคือเบลอร์มากตอนนี้เหลือ3กล่องมันต้องใช้32กล่อง โอ้ยดูฟังเสียงผมดิ มันมีแค่ชุดรองเท้าแล้วก็หัว มีแค่นี้เอามาเฮ้ยแต่ใส่ไอ้ด้านหลังก็เข้านะคอมมีแพนด้ามันที่โรงรถครับผม เดี๋ยวผมหา M2 ก่อน นี่ Sakura Wing Legend ทุกคนดู stat มัน stat เน้นไปทางค่า turn นะครับผม turn power แล้วก็ speed โอ้โห ค่อนข้างเลี้ยวง่ายนะแม้งคุณสมบัติพิเศษอันแรกมันอ่านว่าอะไรทุกคน
Wheelie Boost.
Wheelie Boost Wheelie Boost เพิ่มระยะขึ้นบวก 5%เรียกใช้ nitro หรือเทมมีโอกาส 33% Basic Power nitro และ mini boost power บวก 15%เป็นเวลา 7 วิโอ้ย อะไรครับเนี่ยงงไปหมดละ มันมีหลาย skill จังวะเนี่ย มันมีประมาณสัก2 skill มั้ง เพิ่มระยะเวลาขึ้น 5%ก็เวลายกล้อมันจะนานขึ้นนะผม แล้วก็รถคันนี้เอาไปใช้สายเทมได้ด้วยนะผมเวลาเรากด nitro เลยที่มีโอกาส 33%ที่ Basic Power ก็คือความเร็วปกติแบบไม่กด boost ต่างๆอ่ะ กด nitro แล้วก็ mini boost ก็คือทั้ง 3 อย่างเลย Basic Power ความเร็วของ mini boost แล้วก็ nitro บวก 15%เป็นเวลา 7 วิอุ้ย skill มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาที่ปรับแต่งนะครับผมจะบอกไว้ว่ารถคันนี้ปรับแต่งขวาทุกอย่างนะครับผม เครื่องยนต์ก็เอามาทางขวา nitro นะครับผม boost power นะระบบขับเคลื่อนเอามาทางขวานะผมความเร็ว mini boost boost power นะครับเชื้อเพลิงดิ่งยาวครับเทอร์โบก็ดิ่งยาวครับ N-Tank เอามาทางขวาคือความเร็วของ mini boost นะครับทุกคนมาดูรถกันผมว่ารถมันสวยมากเลยนะเว้ยยูนิคอร์นนะทุกคนเข้าใจคำว่ายูนิคอร์นปะแล้วดูล้อมันล้อเรืองแสง มันสวยจริงๆนี่ผมไม่ได้อวยแล้วมีหางด้วยดูดิโอ้โหมีท่อสี่ท่อ นี่มันเหมือนแบบด้านหลังของไอรอนแมนอะไอ้มาร์คล่าสุดในหนังเรื่อง Endgame อะดูดิ <laughs> ที่มันติดหลังอะเออคล้ายๆกันเลยรถไอรอนแมนสีชมพูป่ะครับเนี่ยแต่รถมันสวยจริงๆนะรถยูนิคอร์นอะในตัวก็สีชมพูรถแฟชั่นอะเว้ยเข้าใจว่ารถแฟชั่นปะมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่เป็นรถแฟชั่นเฮ้ยไม่ใช่ไม่ดีที่สุดดิรถคันนี้เป็นรถ meta อันดับหนึ่งนะครับผมของมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูโอ้โห Meta นะเนี่ยโอ้โหรถมอเตอร์ไซค์ยังมี meta ครับดูดิมาดูกันครับผมความเร็วปกติแบบไม่กดอะไรต่างๆอยู่ที่ 201.2 CW W อยู่ที่ 308 รอบหนึ่ง CW W อยู่ที่ 308 นะผม WC W อยู่ที่ 290.7 มาดู CW แบบยกล้อครับผม CW W 317.4 เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งดิ CW W 317.4 เห็นปะโอ้ยเร็วจัดเลย เห็นปะแล้วมันนานขึ้นด้วยครับผมมันจะนานขึ้นนิดนึงนะอันนี้พูดตรงๆนะเว้ยมันนานขึ้น 317.4 เห็นปะรถมันนานขึ้นนะเนี่ย CW เฮ้ยดูดิ passive ติดบ่อยเกิน โอ้โหต้องเอาไปเล่นแรงแหละผมขอ City 11 เลย ขอร้องอยากวัดความเร็วอะ <laughs> แม่งเอ้ย City 11หน่อยก็ไม่ได้ครับน้องๆมีใครมีมอเตอร์ไซค์คันใหม่เหมือนพี่เปล่าขอแค่นี้แหละพวกเองมีหรือเปล่าไว้ชายโอ้โหดูดิ แฟชั่นยังสวยมีปืนด้วย ถือปืนเฮ้ยทำไมหน้าเป็นงั้นนะเดี๋ยว ทุกคนเห็นหน้าเหมือนกันปะชุดมันพักหรอหรืออะไร เอาไปเป็นงั้นนะเอ้ยโหลดเร็วเจิดเร็วเจิด หน้ามันพักหรือทุกคน โอ้โหโอ้โหนี่ปาดหน้าเคกไปดิ ผมจะยังไม่ยกล้อนะครับผมจะยกล้อตอนที่แบบมันต้องตัดโค้งอ่ะเอ้ยแซงนะแซงนะ แซงนะแซงนะ อุ้ยบูทยาวเหมือนกันนะเนี่ยแต่เมื่อกี้ผมเลี้ยวช้าครับเลยตัดเลยต่อบูทไม่ได้เอ้ยมาดิ ก็มาดิครับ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 เออ โอ้โห เมื่อกี้มายังสวย ลงอย่างไก่เลยเมื่อกี้ แต่ผมจะแซงให้ดูไอ้ที่หนึ่งอ่ะ เอ้ยมันไม่พลาดเลยว่ะ CW W ไปค่าเทิร์นดีจัดนี่ไงดีจัดชนแหลกไปดิ WC เอ้ย ไม่โอ้
อีดาเทน
โหขับอะไรเนี่ย เฮ้ยโทษทีครับผมยังมึนๆอยู่ เมื่อคืนกินเลี้ยงไงโทษทีอ้างไปงั้นแหละ เออชนไปดิโอ้โหชน what the fuck ไอ้น้องรอพี่ด้วยน้องอุ้ยชนอีกแล้ว ไม่ได้เลยทำไมเองไม่วอร์มก่อนมาแข่งวะไอ้ชายมงคล แต่ผมขึ้นที่2ให้ดูไว้แค่นี้เองไอ้ที่2มันกากเชื่อผมเห็นปะ แค่เข้าโค้งในก็แซงแล้วไอ้ที่2อะ ส่วนไอ้ที่1อะนะ มันแซงผมไปไกลแหละถ้าผมไปพลาดนะป่านนี้อะผมเข้าเส้นชัยไปแล้วทุกคน ไม่ได้ยกล้อสักโค้งเลยกู มาดีครับก็มาดีครับ ยกล้อโค้งนี้กัน โอ้โห ตาแรกแค่ warm ดูหน้า bug ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะตาแรกที่สองไม่เป็นไรครับผมดูดิเขาจะเจอกันแค่สองคนน่ะที่สองไม่เป็นไรผมพูดเลยเพราะผมเพิ่งเล่นผม warm โหเวเรียกไปแล้วไม่เอาด่าเดิม มาทุกคนถือว่าเป็นการแก้มือเว้ยช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะครับยังไงก็อุ้ยดูหน้า bug หน้า bug ดูดิ ไม่ใช่หน้าหนาวแล้วหน้า bug ครับผมตอนนี้ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วยังไงก็เวลาออกไปไหนหรือแบบเวลานอนถ้าสมมติแบบหนาวใครทนไม่ไหวก็ใส่เสื้อกันหนาวนอนไปเลยครับผมก็ใส่เสื้อกันหนาวนอนนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ยมาอัดคลิปเนี่ย <laughs> ที่ผมไม่เปิดกล้องไม่ใช่อะไรผมยังไม่อาบน้ำ <laughs> หนาวจัดเลยยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมอย่าให้ตัวเองเป็นหวัดล่ะ ดูแลรักษาตัวเองดีๆเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงนะคะทุกคน รีบเข้าบ้านตอนกลางคืนนี่คือหนาวมากทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันอุณหภูมิเท่าไหร่ของผมนี่ภาคอีสานนี่คือแบบมันเริ่มหนาวจัดๆละ ไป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 นะครับผมคือแบบเมื่อวานผมไปกินเลี้ยงมาไงแล้วแบบโอ้โหผมก็แบบจัดหนักจัดเต็มสักนิดสักหน่อยไม่ได้กินนานนี่ชนเลยเวน แต่ก็ไม่เป็นไรนะยังที่หนึ่งเอาไม่ใช่ครับที่สองแล้วครับ แต่เมื่อคืนคือแบบโอ้โหหนาวมากผมยังเย็นเท้าอยู่เลยตอนนี้คือเท้าอะเย็นมากนะผมเวลานอนใส่ถุงเท้านอนด้วยนะถ้าแบบหนาวจริงๆอะใส่ถุงเท้านอนนะครับเชื่อผมมันจะอุ่นมาก เพราะว่า เท้านี่มันเป็นแบบตีนเย็นแล้วทุกคน ใครแบบไม่ใส่ถุงเท้านอนนี่คือแบบเท้าเย็นเลยอ่ะCWW ไปครับผมตอนนี้นะครับออกเรื่องไปไกลแล้วโอ้โหดูดิบูทมันยาวนะเว้ยคันนี้นี่ขนาดผมยังไม่ยกล้อนี่ยกล้อโชว์ไปหนึ่งที เดี๋ยวนี้ยกล้ออีก ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โห ผมชอบพลาดอ่ะผมชอบกด drift ไหลอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังได้อยู่ บัมออกมา เอาไอ้นี่มันชนนะไอ้นี่มันชนนะผมใจเย็นกว่าครับเอ้า มันมาแล้วว่ะทุกคนผมต้องยกล้อแซงมัน ยกล้อเข้าเส้นชัยครับ ก็ที่หนึ่งไงผมบอกแล้วว่าตอนนี้ผมแก้มือเป็นยังไงไอ้ที่สองเองไม่มีทางชนะข้าได้นี่ขนาดพี่แก้มือยังแบบชนะฉิวเฉียดครับถ้าพี่เอารถยนต์มาพวกเองไม่ได้เข้าเส้นชัยกันแล้วผมขอแบบ winter ได้ไหมอาจจะเป็น night race ก็ได้เว้ยขอ night race ก็ได้เพราะว่าจะ test การเลี้ยง boost ทำไมไม่มีคนเล่นมอไซค์กันเลยใช่ครับเป็นผมผมก็ไม่เล่นนะ <laughs> ไม่ใช่เล่นอยู่จริงๆคือแบบบางทีเล่นแบบเอาขำอ่ะไม่ได้เล่นจริงจังถ้าเล่นจริงจังเขาก็จะเล่นรถยนต์กันใช่ไหมแต่ถ้าเล่นขำๆอะไรเงี้ยเล่นมอไซค์เพราะว่ามันเปลี่ยน feel การขับรถนะผมว่านะถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกแหละการเลี้ยวการอะไรมันก็แบบต่างจากรถยนต์หน่อยเพราะว่ามันของรถยนต์มันจะเป็นการเลี้ยวแต่อันนี้มันจะเป็นการแบนโค้งหรือเทโค้งไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งในการเลี้ยวยกล้อแซงได้ คือวิธีการยกล้อนะผมสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นหรืออะไรนะคือเราสามารถยกล้อได้ก็ต่อเมื่อเรากด boost กด boost เสร็จแล้วเรากดเบรกครับผมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย กด boost เสร็จแล้วเรากดเบรกไม่มีอะไรเลย ดู ไม่ดูหรอก มาดิ นี่ขนาดทำ CW ยังเลี้ยง boost ติดเลยเออดูผมจะยกล้อให้ดู เห็นปะผมกด CW แล้วก็ยกล้อนะครับผมถ้าใครจะทำ CW W แบบยกล้อก็ต้องกด CW ยกล้อครั้งหนึ่งแล้วก็ W อีกครั้งหนึ่งนะครับ เออ ดูไอ้นี่มันแซงผมมาแล้วไอ้นี่มันจะแซงผมแล้วไอ้นี่มันจะแซงผมแล้วเหินฟ้าหน้าดิน เลี้ยง boost ไม่ติดครับ ไม่เป็นไร นี่มาดิก็มาดิ ปึ๊บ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 โอ้โหดูดิ เลี้ยง boost เกือบสุดอะครับ ผมจะเอา Dominator ได้ปะทุกคนพี่ว่าผมจะเอาได้ปะผมจะเอาจริงๆจังๆนะผมจะเล่นจริงๆจังๆนะ มามา มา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 เห็นปะ โอ้ CW ยกล้อ CW โอ้โห319แรงจะจัด โอ้โหดูดิ ก็มาดิครับ โอ้ Dominator ไม่น่าได้ว่ะเพราะว่ามันก็ ด่านนี้มันไม่ได้เล่นยากอะไรเว้ยแต่ถ้าด่านเล่นยากๆแล้วเราถนัดเนี่ยเพราะว่าได้ Minotaur เนี่ย Dominator ว่ะ ไอ้ชายพี่อยากได้ Dominator ให้พี่สักครั้งได้ไหมสำหรับมอเตอร์ไซค์ โอ้โห เลี้ยวเร็วไปครับผมเมื่อกี้แตะเบรกด้วยมันก็เลย เลี้ยง boost ไม่ติด โอ้ไม่น่าได้ Dominator แต่ผมว่าไม่เข้าเส้นชัยไม่ครบทุกคน เข้าประมาณคน2คนชัวร์ๆดูรอดูได้เลยคนที่1คนที่2บอกแล้วเข้าแค่2คน ผมขอด่านทรอยนอตซีโอ้โหทรอยไปแล้วขอนอตซีไป มีหรือเปล่าพวกนายชุดใหม่รถใหม่อะครับมีฮะเปล่าวะมีแต่คนรวยๆว่ะตอนนี้ป่ะ ดูดิ V พง VP เวล11เกินเอ้ย FC เหรอเจอพี่มอสว้าย FC จริงด้วยขอบคุณครับถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบพระคุณครับแล้วก็สวัสดีน้องนะครับพี่จะไม่ออดข้อให้รักกัน มาดูกันสแนปออกไปขำๆ ไป อุ้ย CW W ครับผม ไอ้นี่มันเข็งเกรงโอ้ยไม่ตกลงไปวะ ไม่ตกลงไปอ่ะสะบัดตูดไปเลยผมอ่ะ มาดิโอ้ยบูทยาวบูทยาว บูทยาวจริงคันนี้บูทยาวนะครับผมเลี้ยงบูทได้นะผมพูดเลยนะ advance ไปเข้าไป ไป ก็มาดิไอ้ชาย AFC พี่อยู่ไหนอะ AFC พี่เองอยู่ไหนวะ ไอ้วอตเองรีบมาดิCW ไปครับผมโอ้โหตอนนี้ที่ผมเงียบคือผมตั้งใจเล่นผมจะเอาให้น้อง FC ผมไปต้องเข้าเส้นชัยไปเลย <laughs> ทำร้ายน้องมอสโอเคไปก่อนละกัน เอ้ยหลังจากรีบที่ผมเล่นมา4ตานี่ผมก็รู้สึกว่าคันนี้มันโอเคนะ โอเคคือตรงว่ายกล้อนี่ยาว โดน316 317เป็นไง สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะผมการที่เรายกล้อนะผมมันจะเพิ่มความเร็วให้เราก็จริงแต่ระยะ boost มันจะสั้นลงนะผม มันจะสั้นกว่า C แบบ W W นะ เผื่อที่ใครที่ยังไม่เคยเล่นมอเตอร์ไซค์หรือยังไม่รู้หรือคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ช่วงนี้ผมก็จะทำคลิปที่แบบสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า คนที่แบบเล่นเก่าก็จะรู้กันอยู่แล้วอ่ะผู้เล่นเก่าอ่ะก็จะรู้กันอยู่แล้วว่ารถมอเตอร์ไซค์ทำนู่นทำนี่ได้แต่ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้แล้วเกิดเขามาดูคลิปผมไง ก็จะได้อธิบายให้เขาเข้าใจด้วยนะครับ T W W ไป ยกล้อโชว์ไป เอาไม่ขึ้นแทนข้างบนยกล้ออีกเห็นไหม กดในโตแล้วกดเบรกมันจะยกล้อให้ ล้อทำไมต้องกระดกลิ้นระมอส เป็นยังไงครับผมกับรถใหม่ชุดใหม่วันนี้อ๋อคือมันเป็นรถที่เลี้ยง boost ได้เลยผมพูดเลยเลี้ยง boost แบบยาวๆได้เลยอาจจะเลี้ยงแบบด่านไนท์เลดแซนซิตี้จนถึงสุดทางก็ได้นะเพราะว่า boost มันยาวนะจริงๆรถคันนี้ boost ค่อนข้างยาวแล้วก็ค่า turn ดีส่วนชุดก็สวยครับผมแต่มันจะหน้า bug หรือเปล่าไม่รู้ตอนเล่นอ่ะ <laughs> มันจะเป็นแบบหน้าแปลกๆไงไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมถ้าใครชอบวิดีโอฝากไลค์แชร์ subscribe กดกริ่งเพื่อให้แม่ก่อนใครไม่พลาดแล้วขอกราบอภัยมาในที่นี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!